สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ball Surawit Channel ครับ วันนี้บอลจะพาทุกท่านมาพูดถึงสกินแคร์ที่บอลใช้แล้วชอบมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า และได้มาต่อในปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมก่อนอื่นเลยต้องขออภัยทุกท่านก่อนนะครับผมบอลห่างหายจากการทำคลิปไปนานเพราะว่าตั้งแต่เปิดปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาเนี่ยบอลป่วยตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับผมจนมาถึงตอนนี้คือหายแล้วแต่ยังไม่หายดีนะครับผมเสียงบางช่วงบางตอนเนี่ยอาจจะแปลกไปเพี้ยนไปหรือว่าอาจจะฟังไม่รู้เรื่องยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอลหายแต่ว่ายังไม่หายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเสียงของบอลเนี่ยก็ยังไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอาละครับผมก่อนที่จะไปรับชมกันว่าสกินแคร์ที่บอลใช้แล้วชอบในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วได้มาต่อในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะมีตัวไหนบ้างบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ball Surawit ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของบอลเมื่อท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าสกินแคร์ที่บอลใช้แล้วชอบในปี สองพันยี่สิบห้า และได้มาต่อในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่หมวดหมู่ของการทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะครับผม Makeup Remover ที่บอลใช้แล้วชอบมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า และได้มาต่อในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมนี่คือ oil ล้างหน้าจากมัตสึคิโยะมัตสึคิโยะ Cleansing Oil เจ้า oil ตัวนี้ของมัตสึคิโยะเนี่ยวิธีการใช้งานของเขาก็ง่ายๆเลยนะครับผมกดลงมาบนฝ่ามือ สองถึงสาม ปั๊มนะครับผมแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าหรือบริเวณที่เราแต่งหน้านะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยจะไปสลายเมคอัพไปสลายรองพื้นไปสลายเครื่องสำอางที่เราแต่งหน้าไปนะครับผมแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากที่เรานวดวนจนเครื่องสำอางจนเมคอัพจนรองพื้นละลายหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอามือไปรองน้ำมาแล้วก็เอามาลูบไล้ให้ทั่วใบหน้านะครับผมเจ้า oil ตัวนี้จะเปลี่ยนจาก oil กลายไปเป็นน้ำนมแล้วก็ล้างเอาเครื่องสำอางออกได้อย่างหมดจดนะครับผมที่สำคัญก็คือใช้แล้วผิวหน้าไม่แห้งตึงผิวหน้าไม่เอียดด้วยส่วนตัวบอลชอบใช้เจ้า oil ตัวนี้ล้างหน้ามากนะครับผมเพราะว่ามันใช้งานง่ายใช้งานสะดวกสบายมันไม่ต้องใช้สำลีในการเช็ดถูทำความสะอาดผิวหน้านะครับผมมันแค่กดลงมาบนฝ่ามือแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าแล้วก็เอามือไปรองน้ำแล้วก็ล้างออกได้เลยหลังจากที่ล้างเครื่องสำอางออกแล้วเนี่ยอย่าลืมล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าตามทุกครั้งเพื่อเป็นการ double cleansing นะครับผมและโฟมล้างหน้าที่บอลใช้แล้วชอบนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมจาก Neutrogena นี่คือ Neutrogena Deep Clean Acne Foaming Cleanser เป็นโฟมล้างหน้าที่บอลใช้เราชอบมาหลายปีแล้วนะครับผมเป็นโฟมล้างหน้าที่ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีและที่สำคัญก็คือเป็นโฟมล้างหน้าที่จะช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครที่มีปัญหาเรื่องหน้ามันเป็นสิวเป็นสิวง่ายเป็นสิวกลับมาเป็นสิวเป็นซ้ำเป็นซากบอลแนะนำโฟมล้างหน้าตัวนี้เลยครับผมจาก Neutrogena หลังจากที่ทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหมวดหมู่ต่อมาก็จะเป็นหมวดหมู่ของน้ำตบนะครับผมน้ำตบที่บอลใช้เราชอบเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับผมตัวแรกเนี่ยบอลคิดว่าบอลน่าจะเคยพูดถึงเขาไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นน้ำตบที่บอลใช้เราชอบมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าอีกตัวนึงเนี่ยบอลยังน่าจะยังไม่เคยพูดถึงเขานะครับผมตัวแรกเลยนั่นก็คือนี่เลยครับผม Clarins Extra Firming ตัวนี้บอลเคยพูดถึงเขาไปแล้วนะครับผมเขาเป็นน้ำตบที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของความ firming ความกระชับของผิวนะครับผมช่วยทำให้ผิวเนี่ย firming ขึ้นช่วยให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้นนะครับผม ซึ่งน้ำตบตัวนี้อย่าง Clarins เนี่ยเป็นน้ำตบที่บอลใช้แล้วชอบมานานแล้วนะครับผมแล้วก็ใช้มาหลายขวดแล้วถ้ากลับไปเปิดดูคลิปน้ำตบที่ใช้แล้วชอบของบอลเนี่ยจะเจอน้ำตบตัวนี้อยู่แทบทุกคลิปเลยนะครับ และน้ำตบตัวต่อมาที่บอลใช้แล้วชอบนั่นก็คือตัวนี้เลยครับผมจากฮาดะบิเรอินี่คือฮาดะบิเรอิ Premium Skin Barrier Micro Essence Lotion เป็นน้ำตบจากฮาดะบิเรอิที่ช่วยเสริมเรื่อง Skin Barrier ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวแล้วก็ช่วยลดอาการรอยแดงผิวแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวนะครับผมบอลใช้แล้วบอลมีความรู้สึกว่าผิวของบอลเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมันแพ้น้อยลงนะครับผมแล้วก็ช่วงไหนที่เป็นสิวแล้วหายใหม่ๆอ่ะตัวเนี้ยช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ช่วยลดอาการระคายเคืองแล้วก็ช่วยลดรอยแดงจากสิวได้ดีมากเลยนะครับ และเซรั่มที่บอลใช้เราชอบเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับผมตัวแรกจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับผมนี่คือ Elixir The Serum เจ้าเซรั่มตัวนี้ของ Elixir เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นความกระชับของผิวแล้วจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยริ้วรอยลึกๆเนี่ยมันจะทำให้ดูตื้นขึ้นและริ้วรอย fine line ริ้วรอยเส้นเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้ดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแล้วก็จะช่วยในเรื่องของความ firming ของผิวความกระชับของผิวผิวที่หย่อนคล้อยเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตึงขึ้นแล้วก็ผิวตรงไหนที่ไม่กระชับเนี่ยมันจะทำให้ดู firming ขึ้นแล้วก็กระชับขึ้นนะครับ และเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่บอลใช้เราชอบนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมจาก Nivea นี่คือ Nivea Luminous Skin Glow Serum Thiamidol เป็นเซรั่มที่จะช่วยปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้นปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกันแล้วก็ช่วยลดรอยแดงรอยดำรอยสิวนะครับผมอย่างที่บอลเคยบอกไปนะครับผมว่าสิวเนี่ยรักษาไม่ยากแต่ว่าสิ่งที่รักษายากก็คือเอฟเฟกต์ที่ตามมาจากการเป็นสิวนะครับผมเอฟเฟกต์ที่ตามมาจากการเป็นสิวคืออะไรคือก็จะมีพวกรอยแดงรอยดำรอยสิวแล้วพอมีรอยแดงรอยดำรอยสิวเนี่ยปัญหาที่จะตามมาก็คือสีผิวไม่สม่ำเสมอนะครับผมเจ้าเซรั่มตัวนี้จากนีเวียเนี่ยเขาจะไปช่วยในเรื่องของการลดรอยแดงรอยดำรอยสิวแล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้นให้สีผิวสม่ำเสมอกันนะครับผมส่วนผสมหลักที่อยู่ในเจ้าเซรั่มตัวนี้ของนีเวียเนี่ยก็คือสารที่ชื่อว่าไทอามิดอลนะครับผมซึ่งจะเป็นตัวหลักเลยที่จะไปช่วยในเรื่องของการลดรอยดำรอยแดงรอยสิวแล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้นนะครับผมใครที่กำลังมองหาเซรั่มที่จะช่วยปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้นช่วยลดรอยดำรอยแดงรอยสิวบอลแนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับผมจากนีเวีย และหลังจากลงเซรั่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมอยเจอไรเซอร์ที่บอลใช้แล้วชอบมากที่สุดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับผมตัวแรกนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมนี่คือ CeraVe Moisturizing Lotion เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่บอลใช้แล้วชอบมานานใช้แล้วชอบมาหลายปีแล้วนะครับผมเจ้าตัวนี้ใช้ซ้ำใช้เราชอบมาหลายปีมากแล้วนะครับผมเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเสริม skin barrier และที่สำคัญก็คือเขาซึมซาบสู่ผิวได้ไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับผมสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่เหมาะกับคนที่ผิวปกติจนถึงผิวแห้งนะครับผมแต่ว่าใครที่เป็นคนผิวแห้งจนถึงผิวแห้งมากเนี่ยบอลจะแนะนำเป็นสูตรครีมนะครับผมเพราะว่าสูตรนั้นเนี่ยเขาจะมีความหนักกว่าแล้วก็เขาจะมีความชุ่มชื้นมากกว่านะครับ และมอยเจอไรเซอร์อีกตัวหนึ่งที่บอลใช้แล้วชอบจะเป็นตัวนี้เลยครับผมจาก The Ordinary นี่คือ The Ordinary Natural Moisturizing Factor เอช เอ Surface Hydration Formula นะครับเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เนื้อหนักกว่าเจ้า CeraVe ตัวเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าในเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยไม่แพ้เจ้า CeraVe ตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมบอลจะใช้เขาในวันที่บอลมีความรู้สึกว่าผิวของบอลแห้งมากๆบอลพักผ่อนไม่เพียงพอบอลจะลงเจ้า CeraVe ตัวนั้นไปก่อนนะครับผมแล้วก็จะใช้เจ้าตัวนี้ลงตามนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเนื้อของเขาค่อนข้างจะหนักกว่าแล้วก็ชุ่มชื้นมากนะครับผมบอลก็เลยจะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยลงตามเจ้า CeraVe ตัวนั้นนะครับผมเพื่อช่วยปิดผิวคงความชุ่มชื้นให้กับผิวเพิ่มมากขึ้นนะครับผม และ skincare ในกลุ่มของการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวที่บอลใช้แล้วชอบนะครับผมตัวแรกเนี่ยจะเป็นเรตินอลจาก COSRX นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรตินอล ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเรตินอลที่เหมาะกับคนที่กำลังจะเริ่มใช้เรตินอลหรือกลัวว่าใช้เรตินอลแล้วผิวจะแพ้ผิวจะระคายเคืองเจ้าตัวนี้ของ COSRX เนี่ยเขาจะมีเปอร์เซ็นต์เรตินอลที่ค่อนข้างใช้แล้วปลอดภัยค่อนข้างใช้แล้วไม่ระคายเคืองได้ง่ายนะครับผมเพราะว่าเขาจะมีเปอร์เซ็นต์เรตินอลอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ใช้แล้วเห็นผลจริงใช้แล้วรู้สึกได้จริงนะครับผม ใครที่กำลังมองหาเรตินอลที่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้สูงมากหรือว่าใครที่กำลังจะเป็น beginner กำลังจะเริ่มต้นการใช้เรตินอลเนี่ยบอลแนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับผมจาก COSRX และ skincare ในกลุ่มของการผลัดเซลล์ผิวอีกตัวหนึ่งที่บอลใช้แล้วชอบเนี่ยบอลจะขอบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่บอลใช้แล้วชอบมานานแต่ว่าเขาเพิ่งมีเข้ามาในเมืองไทยบ้านเราเนี่ยประมาณปีที่แล้วนี่เองนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยตัวนี้ต้องไป pre-order มาซึ่งมันก็มีเหตุที่บอลจะต้องหยุดใช้เขาไปพักหนึ่งเพราะว่าร้านที่ pre-order มาบางร้านเนี่ยราคาสูงเกินจริงบางร้านเนี่ยก็ส่งของปลอมมาให้บอลใช้แล้วหน้าแหกหน้าพังนะครับผมบอลก็เลยต้องหยุดใช้เขาไปพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาเข้ามาในเมืองไทยบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพอบอลรู้ว่าเขาเข้ามาในเมืองไทยบ้านเราแล้วเนี่ยบอลก็รีบสอยเขามาใช้เลยนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนั้นที่บอลจะไปพูดถึงเนี่ยนั่นก็คือนี่เลยครับผม นี่คือ The Ordinary Glycolic Acid เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Exfoliate Toner เป็นโทนเนอร์ผลัดเซลล์ผิวตัวดังตัวเด่นตัวในตำนานจาก The Ordinary เลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้กรด เอ เอช เอ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วิธีการใช้เจ้าตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับผมคือหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนลงสกินแคร์นะครับผมบอลก็จะบีบเจ้าตัวนี้เนี่ยลงบนสำลีแล้วก็เช็ดให้ทั่วใบหน้าลำคอ เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ใช้ได้แค่ใบหน้ากับลำคอนะครับผมคือเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวบริเวณไหนที่ด้านๆดำๆบริเวณไหนที่สากๆเนี่ยเราสามารถบีบเจ้าตัวนี้ลงบนสำลีแล้วก็เอาแปะทิ้งไว้ตรงบริเวณนั้นเนี่ยประมาณ สิบ วินาทีแล้วก็ค่อยๆเช็ดๆถูๆนะครับผมสามารถใช้ได้ทั้งใต้รักแร้หรือว่าบริเวณข้อศอกบริเวณหัวเข่า หรือบริเวณที่เราต้องการให้เขานุ่มขึ้นแล้วก็สากน้อยลงนะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปแล้วก็ช่วยลดรอยแดงรอยดำรอยสิวให้จางลงได้ด้วยนะครับผม ต่อมาเป็น face cream นะครับผม face cream ที่บอลใช้แล้วชอบเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมตัวแรกที่บอลใช้แล้วชอบนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมจาก The Face Shop นี่คือ The Face Shop Clean Beauty Vegan Mucin Peptide eight Cream Firming and Anti-Aging เป็นครีมที่จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยในเรื่องของความตึงกระชับของผิวนะครับผมจาก The Face Shop นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ใน line Clean Beauty ของ The Face Shop นะครับผมซึ่งใน line Clean Beauty ของ The Face Shop เนี่ยเขาจะใช้สารสกัดหลักมาจากธรรมชาตินะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของความ firming แล้วก็เรื่องของการ anti aging นะครับผมแต่อันนี้บอลขอพูดตามตรงพูดตามความจริงเลยในเรื่องของความ firming เจ้าตัวนี้บอลไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องของการช่วยลดรูขุมขนช่วยทำให้ผิวมันละเอียดขึ้นช่วยทำให้ผิวนุ่มขึ้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เห็นผลดีเลยนะครับผม และ face cream ตัวต่อมาที่บอลใช้แล้วชอบนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมจาก Elixir นี่คือ Elixir Total V Firming Cream เป็น skincare ที่จะมาช่วยในการลดเลือนริ้วรอยลึกๆเนี่ยให้มันดูตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ริ้วรอยตื้นๆริ้วรอย fine line เนี่ยจางลงอย่างเห็นได้ชัดมากเลยนะครับผมแล้วก็ช่วยในเรื่องของความกระชับของผิว ความยืดหยุ่นของผิว ความ firming ของผิวนะครับผมช่วย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวในชั้นลึกๆเนี่ยให้ผิวกลับมาสร้างคอลลาเจนนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยบอลใช้แล้วเห็นผลมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยลึกๆให้มันดูตื้นขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย fine line ริ้วรอยริ้วเล็กๆเนี่ยให้มันดูจางลงและสั้นลงตื้นลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วหลังจากที่บอลใช้เนี่ยบอลมีความรู้สึกว่าผิวของบอล firming ขึ้นแล้วก็กระชับขึ้นยิ่งถ้าใช้คู่กันกับ Elixir The Serum ตัวนี้เนี่ยจะยิ่งเห็นผลไวขึ้นนะครับผม ทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมเอาไว้เลยว่าถ้าใช้เจ้าสองตัวนี้คู่กันเนี่ยเห็นผลเห็นความแตกต่างภายในสองสัปดาห์นะครับผมส่วนตัวบอลใช้แล้วเห็นผลเห็นความแตกต่างจริงนะครับผมริ้วรอยตื้นๆเนี่ยดูจางลงริ้วรอยลึกๆเนี่ยดูตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ผิว firming ขึ้นผิวดูกระชับขึ้นนะครับผม เจ้า Elixir Total V Firming Cream ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น skincare ที่เด่นในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้น firming มากขึ้นนะครับผม และหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับผมว่าโอ้ใช้ skincare เยอะขนาดนี้แล้วตอนกลางคืนเนี่ยจะนอนยังไงกว่าจะได้นอนนะกี่โมงหน้าไม่มันไม่หยือไม่ยาหรอแล้วมีวิธีแก้ยังไงอ่าบอลมี skincare ตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้คนที่ใช้ skincare เยอะๆใช้ครีมเยอะๆแล้วตอนกลางคืนมาหน้ามันหน้าหยือหน้ายากว่าจะครีมซึมเข้าไปในผิวเนี่ยใช้เวลานานท่านจะเอาแป้งฝุ่นมาทาก็กลัวว่าเดี๋ยวอุดตันตื่นเช้ามาเป็นสิวอีกนะครับผมซึ่ง item นั้นที่บอลจะเอามาแนะนำนั่นก็คือนี่เลยครับผมนี่คือ Ipsa Skincare Powder ครับเป็น skincare ที่มาในรูปแบบแป้งของ Ipsa นะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาถูกทำมาเพื่อช่วยลดความมันความเมือกของ skincare นะครับผมใช้แล้วผิวไม่แห้งใช้แล้วไม่อุดตันรูขุมขนนะครับผมสำหรับใครที่ตอนกลางคืนใช้ครีมเยอะๆใช้ skincare เยอะๆแล้วหน้าเมือกหน้ามันหน้าหยือหน้ายากว่าจะรอให้ครีมมันซึมก็ใช้เวลานานจะนอนเลยก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเปื้อนหมอนจะไปทาแป้งฝุ่นก็กลัวว่าเดี๋ยวตื่นเช้ามาอุดตันเป็นสิวอีกนะครับผมบอลแนะนำเลยครับผมเจ้าตัวนี้นะครับผม Ipsa Skincare Powder เจ้าตัวนี้ทำมาอย่างที่บอลบอกเลยนะครับผมว่าเป็น skincare ที่มาในรูปแบบแป้งเขาถูกทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาที่บอลว่ามาข้างต้นเลยนะครับผม เขาจะใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการลง skincare นะครับผมลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายๆแป้งนะครับแต่ว่าเขาไม่ใช่แป้งเขาเป็น skincare ที่มาในรูปแบบของแป้งนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าเขาเป็น skincare ที่มาในรูปแบบของแป้งเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไม่มีคุณสมบัติหนึ่งที่แป้งมีนั่นก็คือการควบคุมความมันติดทนยาวนานตลอดทั้งวันอันนี้เขาไม่มีนะครับผมใครที่หวังใจว่าจะเอาไปใช้แทนแป้งระหว่างวันเพื่อให้เขาควบคุมความมันติดทนยาวนานตลอดทั้งวันบอลบอกเลยนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เจอเหงื่อก็ไหลนะครับผมแต่ว่าใช้ตอนกลางคืนแล้วเนี่ยใช้แล้วดีมากนะครับเขาจะไปเกาะอยู่บน skincare แต่ว่าเขาจะไม่ทำให้ skincare เป็นก้อน ใช้แล้วผิวหน้าไม่แห้งตึงนะครับเพราะว่าเขามีส่วนผสมของ hyaluronic acid เป็นตัวที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับผมใครที่ใช้ skincare เยอะๆแล้วเจอปัญหาข้างต้นอย่างที่บอลบอกบอลแนะนำเลยครับผมเจ้าตัวนี้ครับผม Ipsa Skincare Powder และ skincare หมวดหมู่สุดท้ายที่บอลจะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือครีมกันแดดนะครับผมครีมกันแดดที่บอลใช้แล้วชอบในปี สองพันยี่สิบห้า และได้มาต่อในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับผมก่อนอื่นบอลต้องขอพูดก่อนเลยว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นปีที่บอลมีโอกาสได้ลองใช้ครีมกันแดดหลายตัวหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เลยนะครับผมคือมันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะบอลมานั่งดูว่าครีมกันแดดที่บอลมีอยู่มีตัวไหนบ้างซึ่งพบว่ามันมีเยอะมากนะครับผมแล้วก็ครีมกันแดดบางตัวเนี่ยมันก็มีลักษณะที่ซ้ำๆกันคล้ายๆกันกับตัวอื่นนะครับผมบอลก็เลยมานั่งคัดนั่งแยกว่ามีครีมกันแดดตัวไหนบ้างที่บอลใช้แล้วชอบจริงๆแล้วหยิบเขามาใช้บ่อยๆซึ่งพอบอลมานั่งคัดนั่งแยกแล้วเนี่ยเจอว่ามีอยู่แค่สี่ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมที่บอลใช้แล้วชอบจริงๆแล้วก็หยิบเขามาใช้บ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับและครีมกันแดดตัวแรกที่บอลจะไปพูดถึงเลยเนี่ยจะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับผมจะต้องเป็นคนนี้เท่านั้นเลยนะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับผมนี่คือ L'Oreal ยู วี Defender Invisible Resist Daily Sunscreen หรือที่รู้จักกันในชื่อ L'Oreal แถบแดงนะครับผมเจ้าครีมกันแดด L'Oreal ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมกันแดดที่ใช้แล้วซึมซาบสู่ผิวได้ไว Invisible ล่องหนเหมือนชื่อของเขาเลยนะครับผมคือใช้แล้วเนี่ยเขาซึมซาบสู่ผิวแล้วเขาหายไปเลยแต่ประสิทธิภาพในการกันแดดของเขาเนี่ยยังเต็มที่เต็มประสิทธิภาพอยู่นะครับเป็นครีมกันแดดที่ใช้แล้วผิวไม่ขาวไม่ลอยไม่วอกนะครับผม Invisible อย่างชื่อเขาบอกไว้เลยนะครับ และที่สำคัญก็คือเขาเป็นครีมกันแดดที่มีค่า พี พี ดี สูงมากนะครับเป็นครีมกันแดดที่มีค่า พี พี ดี สูงถึง สี่สิบหก เลยนะครับ และครีมกันแดดตัวต่อมาที่บอลใช้แล้วชอบนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมจาก Neutrogena นี่คือ Neutrogena Ultra Sheer Fluid Facial Sunscreen เจ้าตัวนี้เนี่ยบอลเคยพูดถึงเขาไปแล้วนะครับผมเขาจะมีมาด้วยกันทั้งหมดสองสูตรด้วยกันนะครับผมเขาจะมีสูตร Age Shield อีกสูตรหนึ่งนะครับและอีกสูตรนึงเนี่ยก็จะเป็นสูตร Matte Look ตัวนี้นะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยบอลเลือกที่จะเก็บเจ้าตัวนี้ไว้เพราะว่าเขาเป็นสูตรที่ช่วยควบคุมความมันกันน้ำกันเหงื่อและที่สำคัญเลยก็คือใครที่เป็นสายแต่งหน้านะครับผมบอลแนะนำอย่างมากเลยครับผมเจ้าครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยเพราะว่าลงเจ้าครีมกันแดดตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่รบกวนเมคอัพไม่รบกวนรองพื้นที่เราจะลงตามไม่ทำให้เมคอัพเป็นขุยเป็นคราบนะครับผมและที่สำคัญก็คือจะช่วยทำให้เมคอัพเนี่ยมันคุมมันได้มากขึ้นนะครับใครที่เป็นคนหน้ามันอยากได้ครีมกันแดดที่ควบคุมความมันดีๆแล้วก็ต้องแต่งหน้าตามแล้วอยากได้ครีมกันแดดที่ไม่รบกวนเมคอัพนะครับผมบอลแนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับผมจาก Neutrogena และครีมกันแดดตัวต่อมาเนี่ยบอลคิดว่าตัวนี้บอลน่าจะยังไม่เคยพูดถึงเขาเลยนะครับผมซึ่งครีมกันแดดตัวนั้นเนี่ยก็คือนี่เลยครับผมเป็นครีมกันแดดจาก Ipsa นี่คือ Ipsa Protector Sun Shield อี เอ็กซ์ เป็นครีมกันแดดจาก Ipsa นะครับผมครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยเนื้อของเขาจะค่อนข้างเหลวนิดนึงนะครับผมแล้วก็เนื้อของเขาเป็นเนื้อน้ำนมเหมาะกับคนที่ผิวแห้งถึงผิวผสมนะครับผมใครที่เป็นผิวผสมค่อนมันจนถึงผิวมันตัวนี้บอลไม่แนะนำนะครับผมใช้แล้วหน้าอาจจะเยิ้มได้เลยนะครับบอลจะชอบใช้เจ้าตัวนี้ในวันที่บอลไม่ได้ออกไปไหนวันที่บอลอยู่บ้านชิวๆนะครับผมเพราะว่าบอลมีความรู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยหน้าแอบมันนิดนึงนะครับผมสำหรับบอลนะบอลเป็นคนที่ผิวผสมใช้แล้วมีความรู้สึกว่าหน้าแอบมันนิดนึงใช้แล้วแต่งหน้าไม่ค่อยติดนะครับผมถ้าติดก็คือคุมมันได้ไม่ค่อยดีบอลก็เลยจะชอบใช้เจ้าตัวเนี้ยในวันที่บอลอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านชิวๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ผิวแห้งและกำลังมองหาครีมกันแดดที่ใช้แล้วผิวไม่แห้งใช้แล้วผิวดูชุ่มชื้นตลอดทั้งวันผิวดูอิ่มน้ำเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยบอลแนะนำเลยนะครับผมสำหรับคนผิวแห้ง และครีมกันแดดตัวสุดท้ายที่บอลใช้แล้วชอบนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมจาก Elixir นี่คือครีมกันแดดจาก Elixir Elixir Day Care Revolution เป็นครีมกันแดดจากบ้าน Elixir นะครับผมเป็นครีมกันแดดที่บอลมีความรู้สึกว่าใช้แล้วผิวสวยผิวดูสุขภาพดีผิวดูอิ่มน้ำผิวดูแบบผิวดูดีผิวดูลูกคุณหนูเลยนะครับผม ครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยใช้เขาเดี่ยวๆเนี่ยก็ผิวสวยหรือว่าจะใช้ก่อนลงรองพื้นเนี่ยแต่งหน้าเสร็จแล้วผิวก็ออกมาสวยออกมาดูดีออกมาลูกคุณมากเลยนะครับจุดเริ่มต้นของการใช้ครีมกันแดดตัวนี้ของบอลนะครับผมก็คือว่าบอลไปซื้อเจ้าสองตัวนี้แหละแล้วก็ บี เอ เขาก็ให้ tester แบบนี้มาลองนะครับผมเป็นหลอดเล็กๆแบบนี้มาลองพอใช้แล้วรู้สึกติดใจนะครับผมติดใจใน texture ที่ได้ติดใจในความบางเบาแต่ว่าประสิทธิภาพในการกันแดดของเขาเนี่ยเต็มที่เต็มประสิทธิภาพแล้วก็ติดใจในความที่ใช้แล้วผิวดูสวยผิวดูสุขภาพดีนะครับผมก็เลยกลับไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ไปซื้อเป็นหลอดใหญ่แบบนี้มาใช้นะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอลบอกเลยนะครับผมว่าเขาใช้แล้วแล้วเขาแบบผิวสวยผิวดีมากยิ่งแบบใช้ก่อนลงเครื่องสำอางแล้วแบบคือพอ finishing ออกมาแบบผิวสวยมากผิวดีมากนะครับผม และครีมกันแดดที่บอลใช้เราชอบทั้งสี่ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกเท่ากันทั้งสี่ตัวเลยนะครับผมแล้วก็จะมีค่า พี เอ สี่ บวกเท่ากันทั้งสี่ตัวเลยนะครับและที่สำคัญก็คือใช้แล้วเขาจะกันน้ำกันเหงื่อและป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี และ Long ยู วี เอ ได้เหมือนกันทั้งสี่ตัวเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสกินแคร์ที่บอลใช้แล้วชอบมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า และได้มาต่อในปี สองพันยี่สิบหก นะครับผม หลายๆคนเนี่ยอาจจะสังเกตได้ว่าบอลใช้สกินแคร์น้อยลงนะครับผมจะเหลืออยู่แค่อย่างละตัวสองตัวนะครับผมถ้าเทียบกันกับในปีก่อนๆเนี่ยบอลจะใช้แบบใช้เยอะมากเลยนะครับผมโดยเฉพาะน้ำตบเนี่ยใช้แบบสามตัวสี่ตัวเลยนะครับคือบอลได้กลับมามองแล้วว่าการที่ใช้สกินแคร์เยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาผิวได้ขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าการใช้สกินแคร์ที่มันตรงกันกับปัญหาผิวในปริมาณที่มันไม่ได้เยอะหรือจำนวนที่มันไม่ได้เยอะเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาของผิวได้ดีกว่านะครับผมบอลก็เลยมานั่งดูว่าบอลมีสกินแคร์ตัวไหนที่มันดูซ้ำกันซ้อนกันบ้างไหมบอลก็ตัดเอาตัวที่มันซ้ำกันซ้อนกันแล้วก็เลือกเอาตัวที่เห็นผลได้ดีที่สุดเนี่ยไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าบอลมีสกินแคร์แค่อย่างละตัวสองตัวเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีเยอะมากยกเว้นแต่ครีมกันแดดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม และท่านผู้ชมที่ดูจนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Ball Surawit Channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของบอลและเช่นเคยนะครับผมหากท่านใดมีข้อคิดเห็นอยากจะเสนอแนะให้บอลปรับปรุงในด้านใดสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมบอลจะนำทุกความคิดเห็นของท่านเนี่ยมาปรับปรุงให้วิดีโอของบอลดีขึ้น วันนี้บอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปละครับผมสวัสดีครับ